สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กับ stevekung นะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Aether ในตำนานกันนะ ก็คือ mod สวรรค์นั่นเอง ก็หายไปนานก็ อย่างแรกเลยก็คือถ้าใครได้เห็นผมคลิป เอ้ยไม่ใช่อัพคลิป ส่งงาน <laughs> อาจารย์ 2คลิปก็ตามนั้นนะ ก็คือไม่ว่างมาอัดอะไรพวกนี้เลยไงก็ คือทำงานอย่างเดียวอะช่วงนั้นบวกกับ นะ <laughs> ช่างเถอะโอเค ตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชัน 1.7.10 นะ ก็ Aether ก็เพิ่งอัปเดตมาได้ไม่นานนี้เอง รอมานานแสนนาน <laughs> คือก็ที่ว่า Aether นี่กว่าจะอัปเดตได้ก็เขาก็นั่งแก้บั๊กทั้ง Portal เบยอะไรเบยอย่างนี้ ก็ยังไม่ได้อ่าน changelog อะไรมันเลยสักอย่างก็เดี๋ยวขอมาแนะนำเครื่องมืออะไรกันนิดนึงแล้วกัน โอเค เอา Ambrosia มา ก็อย่างแรกนะ ก็จะเป็น Altar ซึ่งวิธีการ craft ก็ใช้อย่างนี้ ที่แรกไอ้ mod not item มันไม่ support กับไอ้นี่เลย <laughs> ใน 1.6 แล้วก็วิธีการใช้นะ เดี๋ยวบอกเกริ่นให้นิดนึงเผื่อบางคนใช้ไม่เป็น รู้สึกว่าสิ่งที่ enchant ได้ก็มีแค่นี้มั้ง ไม่รู้ดิ เห็นอยู่แค่เนี้ย ก็ใส่ อ้าว อ๋อ ใช้อันเดียวเหรอ 1.6 มันใช้ 4 อันนะฮะ เราก็จะได้ Golden Berry ทำไมมันเยอะผิดปกติเนี่ย แมว เดี๋ยว อุ้ย โอ้โห มาเป็นชุดเลย <laughs> โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็น Wind Berry เดี๋ยวก่อน ใส่ไปเยอะๆเลย อันนี้งานนี้มันใส่ได้แบบไม่จำกัดมาก แล้วดูดิ มันจะกลายเป็น <laughs> ใส่ Wind Berry เข้าไปมันก็จะแหวนได้กี่อันเนี่ย 20 Ambrosium เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะ 1 2 3 โอเค อันนี้ใช้ 3 อัน เอ๊ะ มันมีอะไรที่ enchant ได้อีกเนี่ย ไม่รู้ดิ มันหาคลิปรีวิวของ 1.7 ไม่เจอ ก็เลยไม่เอามันเลย <laughs> โอ้ ทำไม FPS มันกระตุกจุงเบย ไม่เป็นไรอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Incubator ก็คือไว้สำหรับ spawn ไม่ใช่ ไว้สำหรับ ฟักไข่ไอตัวแอมอะไร มั่ว มั่ว <laughs> แต่มันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรฮะ โอเค ส่วนอันนี้ก็คือ Holy Stone Furnace ก็ Furnace อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็เหมือนเตาธรรมดาทั่วไปนะ แต่แค่เปลี่ยน GUI อะไรนิดนึง คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันบั๊กอะไรหรือเปล่า มันก็ไม่ได้บั๊กนี่ แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ช่างเถอะ โอ้ particle สีสวยงาม นี่ก็รอแป๊บนึง เดี๋ยวเราเตรียมอาหารในนี้ไปเลยดีกว่า โอเค ใกล้จะเสร็จแล้ว อ้าว ทำไม receive เป็นเนี้ย <laughs> ได้2อัน โอ้โห โคตรคุ้มเลย นี่ได้แล้ว ฮันกี้ โอ้ หิวมาก มันกินอะไรเนี่ย กำ อ๋อ มันหิวไอ้ นี่หรือเปล่า ก็มันขึ้นโชว์ item สักขนาดเนี้ย อันนอจริงด้วย แล้วไงฮะ ก็รอให้มันโตว่างั้น ก็คือต้องมี saddle นะฮะ เพื่อที่จะขี่อะไรมันอย่างนี้ โอ้ พามันไป Aether ได้ไหมเนี่ย <laughs> ป่ะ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  เราเสียเวลามามากพอละ ไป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  ไม่ไปอ่ะ เอาก็แล้วแต่แล้วกัน บ๊ายบาย อยู่บนโลกนะ ผมนี่ไปสวรรค์เลย อ่ะก็ไอ Aether ก็จะมี achievement โอ้ มีเสียงด้วย พอดีเมื่อกี้เล่นแล้วไม่ได้เปิดเสียง อ้ายแก่ชมพู เฮ้ย น่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ โอ้ รู้สึกว่าเจอตัวอะไร เอ๊ะ เปิดยังเนี่ย อ๋อ เปิดแล้ว มันกินอะไรวะ จำได้ว่ามันกินเบอร์รี่นะ โอ้หวัดดีหม้อ อ้าว มันกิน อาจจะ เอ๊ะ สเวต สเวตตี้ สเวต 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 ไปไหนละ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสเวตทำไมเขาตั้ง AI ให้มันตกโลกไป จะเลื่อนแล้ว นี่เบอร์รี่ เดี๋ยวลองเก็บให้มันกินดูก่อน ให้แกะกินนะ จำได้ว่าแกะมันกินนะ เมื่อกี้ก็ลองทำอะไรเล่นๆวัวอะไรมันก็กินนี่ orange tree แล้วก็ขอบอกนิดนึงว่าสามารถใช้ bone meal ในการทำให้เอามันโตเร็วจังวะ <laughs> ทำให้มันโตได้นะ แต่รู้สึกมันจะ bug นิดหน่อย ทั้งๆที่มันโตแล้วแต่มันก็ยัง ให้โตอยู่อีก <laughs> กำ เนี่ย นี่ขอบอกวีรกรรมของ Quicksand ที่ 1.7 นิดนึง ตอนนั้นเผลอไปโยนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Diamond Pickaxe แล้วมันก็ <laughs> ไหลตก Aether ไปเลย อ้าว แกะ เฮ้ย อ่ะ แล้วผม นี่ผมต้องลากมันไปเนี่ย ลากไป โอเค นี่ต้นส้ม เดี๋ยวว่างๆ จะหา mod pack อะไรมาเล่น แล้วก็บวกเอา Aether มาเล่นด้วยเลยดีกว่า แล้วจะวางกันทุกใหม่ทำไมเนี่ย มันต้องโกด้านล่างอย่างเดียวอะ มันถึงจะใช้ได้ แหม ก็ยังมีบั๊กนิดหน่อยนะฮะ ก็ดูจาก อุ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ ฮะ อ้าว หาย โอ้โห กินหญ้าทีนี่บินเลยเหรอะ จะออกไปแตะขอบฟ้า ไม่ใช่ละ ผมว่าจะไปหา dungeon สักหน่อยนึง นี่ golden ทอง โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โห โอ้โห กระตุก รู้สึกว่าต้องใช้ไอ เฉพาะของ Aether เท่านั้น เครื่องมือ ฮะ อะไรวะ <laughs> วอดี้แฟมิล่า งั้นงอ อ้าว นี่แหละ คือมันข้อเสียกับ Optifine บวกกับ เทรด Lightning ต้องทุบวางใหม่อย่างเงี้ย เอ๊ะ รู้สึกว่าจะเจอตัว อู้ จะมืดแล้วชิบหาย ไอสโตน ส่วนนี้ก็ NEI bug ก็คือไอ้ด้านบนอะ ที่มันจะโชว์ชื่อบล็อกอะไรเงี้ย จะมืดแล้ว วิสวิต หวัดดี สเวตตี้ น่ารักจุงเบย แล้วก็ 1.7 นะ มันก็จะมีแบบสีใหม่เพิ่มมาอะไรอย่างงี้ของสเวตตี้ อุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่อะ โอ้โห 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 เอา สเวตนี่ผมขอบอกเลยมันยังไงก็ไม่รู้มันแปลกๆ อุ้ย เจออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ต้นอะไรสักอย่างนี่แหละ จะว่าไปแล้วเขาอัปเดตใหม่ให้มันวางเสียงนี้ได้ โอ้โห มันน่าจะได้ตั้งนานแล้วล่ะ กำ ตอนนี้ผมยังไม่เจอ อู้ เจอแล้ว ไลคิกทู อ๋อ โอเค อันนอ เจอแล้ว กระต่ายน่ารัก ฮะ โอ้โห <laughs> ชิป ชิป คุณแกะ มิสเตอร์ชิป มิสเตอร์ชิป เอ้า ของหมด ไม่เป็นไร กินสเวตตี้ ไม่กินเลย <laughs> ไม่เป็นไร อ้าว นี่กินเหรอ หรือว่าอะไร แคนการูกิน กำ อยากเห็นตัวเด็กมันอะ ไม่เป็นไร อ่ะ ส่วนไอ เออร์บันนี่นะ ก็คือเมื่อเราอยู่ คือรู้สึกเขาจะแก้บั๊กอะไรบางอย่างแบบ ถ้าเราอยู่ใกล้จุดที่มันแบบกลายเป็น fall damage อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ ลดแรงอะไรอย่างนั้นอะแรง คือต้านแรงโน้มถ่วง <laughs> เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือประมาณ 2-3 บล็อกอะมันจะไม่อันเนี้ยหรอก ไม่รู้จะเรียกไงอะ ไม่เจอ dungeon อ่ะ dungeon มาหายากอะไรอย่างงี้ วิว วิ โอ้โห นี่เล่นไม่ให้ซุ้มให้เสียง เอ้า อะไรเนี่ย โอ้โห 2-3 ตัวซะด้วย อะไรวะนั่น มั่วแบบมีพิษ คือถ้าเรายังไม่ตีมัน มันก็จะไม่ทำอะไรใช่ไหม นิสัยไม่ดี อุ้ย ตกใจหมด อ้าว ได้ไอ <laughs> ชิปเหมือนเฉยเลย ชื่อ The Hamlet with O Ice Ball อ๋อ คือมันส่งไอบอลมาแล้วมันก็ อ้าว โอ้ย นี่เป็นอะไรที่โคตรบังเอิญเลย <laughs> อ้าว นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูมันทำ ดูมันทำ อ้าว กระต่ายไปซะละ ตายซะละ อ้าว <laughs> มันกลายเป็นแบบว่าสู้กันเองซะงั้น โอเค รู้สึกว่าผมจะใกล้อะไรบางอย่างแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าเจอไอ้ดอกเนี่ย ทำไมมัน เฮ้ย ได้เออร์คอนมาแล้ว ไม่ใช่เออร์คอนดิ ได้คอย คอย <laughs> อ่านดีๆนะ อ่านว่าคอยนะฮะ ไม่ใช่อัน อันนั้นอะ <laughs> ไม่เจอดันเจียนเลย อยู่ไหนเดีย เย้เจอแล้ว อยู่นั่นไง โอ้โห กว่าจะหาเจอ เฮ้อ <laughs> นี่อัดคลิปมา 20 นาที แหลกมาก โอ้ แหลก โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ เขาบอกให้ว่า Aether เนี่ย เพิ่ม companion มา ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นอะไรของเราเนี่ยแหละ อ่ะ ก็จะมี <coughs> มีอยู่หลายอันอะ <laughs> เอา accessory นี่ companion ก็คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อมันได้ด้วย เป็น สลามลี่ <laughs> ชื่อไม่โคตรน่ารักเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวก่อน companion นะฮะ ก็จะมีหลายๆอย่าง เป็น cosmetic เบยอะไรเบย ก็ไปลองกันเองแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ผมชอบสลามมากที่สุดอะ อ่ะ ตามมาดีครับ ไม่ดิ ถ้ามันเข้าไปในนี้มันก็จะหาย เดี๋ยวก่อน เก็บมันไว้ก่อนแล้วกัน สลามลี่ นี่ you are item to blah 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 very dangerous โอเค ไม่รู้ว่าเข้าไปก่อนแล้วกัน โอ้ มันคือแบบอะไรใหม่ๆอะ no turning back ว้าว โอ้ย ลืมเสกท็อต ผมเกรงว่ามันจะมีไอตัวนั้นอะ คือจำได้ว่า 1.6 เขาจะทำบั๊กไว้นิดนึงนะ แต่มัน <laughs> ไม่มีเลย โอ้ อุ้ย มันตีอัตโนมัติ เยส โด อุ้ย ยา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  มัน โอ้โห อ๋อ ข้างบน อุ้ย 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 โอ้ ชีต อ้าว สวิตช์กูล่ะ สเวตหายไปแล้ว โอ้เจอ อ้าว <laughs> โอ้ยกลับมาที่เดิม ตายละ อ๋อนี่ไงอุ๊ย เฮ้ยเกลียดตัวนี้อะ <laughs> ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลย อุ๊ย ระวังนะบางที อุ๊ย นี่เชนไมนิก <laughs> อย่างน้อย NAI ก็ช่วยเรานะ <coughs> นี่ โอ้ ตาย <laughs> กำ โอ้โอ้ อ้าว ทางลงนี่ก็มีก็ไม่เห็น อู้เจอแล้ว เจอบอสแล้ว เอาอุ้ยอย่า ไม่ค่อยชอบ <laughs> อ๋อหวัดดี ผมนี่สู้เลย ผมนี่สู้เลย ไม่ชอบตัวนี้ ไม่เอาตัวนี้ <laughs> ไม่ชอบเลยเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาตัวนี้ เกลียด อุ๊ย นั่นไง เห็นไหม บอกแล้ว <coughs> ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เย้ ความจริงมันต้องเข้าห้องบอสได้เลยหรือเปล่าหรือว่าอะไร โอเค ตอนนี้เราเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะ เป็น โอ้โห ผมนี่ค้างเลย รู้สึกมันจะเลิกโยนเป็นแบบพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮ่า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  โอ้ย โอเค let's go โอ้โห โอ้โห ไม่ชอบตัวนี้เลย โอ้ ลุงเบจะไม่ยุ่ง ใช่ป่ะ นี่ไม่ใช่บอสนี่หว่า อุ้ย โอ้โฮดมินิก มินิก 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 นี่กว่ามันจะตาย โอ้โห โอ้โห อย่างมันมาก อีกนิดเดียว จะตายแล้ว yeah โอเค เอ้า แหลก เอ้า โอ้ มันทำให้หันไปมองได้เลย เยี่ยม เออ ดีเนาะ อู้ เจอห้องบอสแล้ว ว้าว และขอบอกให้นะว่า เราสามารถ โจมตีได้แค่ pickaxe เท่านั้นนะ <laughs> คือ pink candy torch ยังไม่ได้อะโอ้โห ดาบยังไม่ได้นะ ก็ต้องใช้ pickaxe เอาอะไรดี <laughs> เอา mod เรานี่แหละดีสุดละ <laughs> โอเค เอ้าหวัดดีสเวตตี้ เตรียมพร้อมนะ 3 2 1 บูม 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 โอ้ อะไรกูพังเนี่ย สเวตตี้มันไม่โจมตีอ่ะ โอ้โห โอ้โห เสียใจ มันเดินเป็นแค่เฉพาะแบบสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โดน โอ้ เอ้า มันติดอะ <laughs> boss fight เบยอะไรเบย นี่ยืนอยู่เฉยๆก็ได้เนี่ย ไม่เอาดีกว่า โอ้โห เสียดายหิน อย่าได้หินเนี้ย <laughs> เอ้า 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 อีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็ตายละ เอายังเว้ย นี่แหละ ถ้าตามันเป็นสีแดงปุ๊บ คือมันจะโหดขึ้นเลย แต่ในที่นี้ผมใส่ไอ้อะไรนะ เอฟเฟกต์ อันนอ ผมนี่เก็บคอนได้ โอ้โห เพียบนะฮะ ไอชิเมนมาเพียบเลย โอ้ ได้เนปจูน Holy Sword สวอต จะกลับบ้านเลยได้ไหมฮะ หรือว่าอะไร โอเค กลับบ้านเลยดีกว่านะ โอเค ก็ขอจบ การรีวิว Aether เพียงเท่านี้นะ ก็เอามาเกริ่นอะไรกันนิดนึง ก็พอละ ส่วนเรื่องหม้อนี่ก็เอาไว้อีกทีนึงแล้วกัน โอเคนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ ว่า mod ที่จะรีวิวต่อไปนี้คือ mod อะไรนะฮะ โอเค แล้วสเวตตี้หายไปไหนอะ โอเค นะ อยู่นี่เอง ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้าวได้ เยี่ยม achievement